คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเองครับ นอนไม่หลับ เครียด ตื่นบ่อยในเวลากลางคืน อาการเหล่านี้นะครับ เกิดจากการที่ตัวคุณเนี่ยไปซึมซับพลังงานหยางมากเกินไปนะครับ จนทำให้ร่างกายเกิดความตรึงเครียด จะนอนก็นอนไม่หลับนะครับ หรือหลับหลับตื่นตื่นครึ่งหลับครึ่งตื่นในตอนกลางคืนบ่อยครับ จนทำให้อ่อนเพลียแล้วก็เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน วิธีการแก้ 1. จัดบรรยากาศในห้องนอนครับ ด้วยบรรยากาศของหยินนะ ตกแต่งด้วยวัสดุต่างๆ ด้วยพรมนะครับ ผ้าม่านพลิ้วไหว การใช้สีเข้ามาช่วยครับ สีอ่อนๆ สีฟ้า สีครีมนะครับ หรือว่าสีเขียวนะฮะ เขียวเขียวพาสเทลนะครับ 2. นำกระถางต้นไม้นะครับ เข้ามาประดับประดาในห้องนอนนะครับ กระถางต้นไม้เนี่ยเป็นไม้พวกใบยาวๆนะครับ เช่นเขียวหมื่นปี เศรษฐีเรือนนอก วาสนาจะช่วยให้คุณหลับลึกมากขึ้นครับ 3. ปิดประตูแล้วก็ม่านหน้าต่างในตอนกลางคืนนะครับ เวลานอน 4. หากมีกระจกในห้องนอนนะครับ ให้นำออกหรือว่าหาผ้ามาคลุมในตอนที่เรานอนนะครับ ผ้าคลุมก็ควรจะเป็นผ้าฝ้ายนะครับ หรือวัสดุธรรมชาติ ห้ามใช้ผ้าใยสังเคราะห์นะครับ เพราะจะนำไฟฟ้าสถิตมากระตุ้นทำให้นอนไม่เต็มตานะครับ 5. หากสามารถปรับแล้วก็เลือกได้นะครับ ควรให้ห้องนอนนะฮะอยู่ในทิศเหนือของบ้านนะครับ หรือว่าอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้าน แล้วก็หันหัวเตียงนอนไปทางทิศเหนือนะครับ ก็จะดีมากๆเลย จะช่วยให้คุณสามารถหลับลึกได้ครับ โชคดีมีเงินใช้ ปลอดโรคปลอดภัยครับ